สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนนะคะ ตอนนี้เป็นคิวของราศีกรกฎกันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เดือนกันยายนนะ เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ คนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีสถานะใด ๆ ก็ช่างนะคะ ดูได้ขอให้เป็นความรักนะคะ แล้วก็เราดูในกรณีความรักที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะ คนไหนความรักดีๆ เลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันแต่ถ้าใครอยากดูเป็นไกด์ไลน์ดูขำๆดูได้จ้ะดูให้เป็นแนวทางเนาะ โอเค เราขอพลังงานของราศีกรกฎกันเลยนะคะ เราจะเปิดนะคะกรกฎ คนรัก5ใบ ตัวเราเอง5ใบ คนรัก5ใบค่ะ อดีต5ใบนะคะ คนรักอยากบอกอะไรคุณและคุณอยากบอกอะไรกับคนรักนะคะกรกฎาราศีกรกฎนะคะ เกิดตั้งแต่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหานะคะ เป็นคนธาตุน้ำแม่ธาตุนะคะ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีนะ โอเค เรามาดูดวงความรักกันเลยนะคะ ขอพลังงานของราศีกรกฎกันหน่อยนะ 5 ใบจ้า มา Nine of Wands The Hermit นะคะ จำศีลกันอีกแล้วสองไม้นะคะ10ดาบเลยอุ้ยนอนจมกองเลือดกันเลยทีเดียวเชียว Nine of Wands ค่ะ เอ้ย King ขออภัย King of Wands ค่ะ ราชาไม้นะคะ เรามาขอคนรักของคุณหน่อยนะคะ ดูคนรักหน่อยนะ คนรักของคุณ5ใบจ้ะมาขอดูหน่อยนะทำไมคุณถึงนอนเจ็บขนาดนั้น เจ็บจุกจุกจุกเจ็บเลย <laughs> เจ็บชนิดแบบนอนแน่นิ่งอยู่กับที่กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ คุณกรกฎ เป็นยังไงกันขอดูคนรักของคุณหน่อยนะ5ใบจ้า The Death จบจากอะไรมา The Moon มันเป็นความลับลมคมในซ่อนเร้น Page of Pentacles ค่ะEight of Swords นะ และ Eight of Cups นะ ทั้ง Eight of Swords และ Eight of Cups มาคู่เลย ขอดูอดีตหน่อยนะ เป็นยังไง มา ขอดูอดีตกันหน่อยนะคะ5ใบ เป็นไงกันมั่ง ถึงเป็นแบบนี้ เอ๊ะ 5ใบจ้านาน8ถ้วยเดินจากอะไรมา4เหรียญ The Hangman ทำอะไรไม่ได้ King of Wands นะคะ และ2ดาบมาเรามาดูกัน เรื่องราวของคุณกับคนรักของคุณนะคะคุณกรกฎ เรื่องราวของคุณนะคะความรัก ที่มันมีประเด็นกันเนี่ย มันได้เกิด เรื่องราวของการ ไม่เข้าใจกัน คุยกันไม่หมด นะคะบอกกันไม่หมด มีเรื่องราวที่ปิดบังซ่อนเร้นในใจอยู่ นะคะจึงทำให้อีกฝ่ายเจ็บ มารู้อีกทีเจ็บมากเจ็บชนิดที่แบบ ฉันไปไม่เป็นเลยไปไม่ไหวอ่ะ ทำไมคุณไม่บอกฉันอะไรเงี้ยทำไมมารู้อีกทีแบบ เฮ้ยมันไม่ทันแล้วอ่ะ ตอนนี้ได้แต่อาศัยสวดมนต์ไหว้พระ ทำไปเข้าวัดเข้าวัดไม่ได้ก็เอาสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านไม่งั้นก็นิ่งๆอยู่กับที่อ่ะไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็แบบ ได้แต่แบบภาวนาแบบขอให้แบบมีสติขึ้นมาบ้าง แบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรเนี่ยคิดถึง ทนค่ะ ได้แต่ดูเลื่อนโทรศัพท์ดูเอาเป็นยังไงมั่งเจ็บนะแต่ก็อยากเห็นเจ็บนะแต่ก็อยากที่จะรู้เรื่องราวของเขาว่าเขาอยู่ยังไงเป็นยังไงอะไรยังไงหรออะไรเงี้ย คุณกรกฎเจ็บนะเจ็บ แต่ คุณกรกฎบอกว่าไม่เป็นไรฉันทนได้ ฉันจะยืนหยัดด้วยตัวของฉันให้ได้ฉันจะสู้ฝ่าฟันกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้ได้ ดูซิมันจะแค่ไหนกันเชียวนะแต่มีสติมากขึ้นนะคะจากการที่เราอาจจะ นิ่งๆเงียบๆแล้วคือยิ่งนิ่งอ่ะยิ่งเห็น แต่ถ้าคุณโวยวายหรือฟูมไฟคุณจะมองไม่เห็นตัวคุณเลยแต่ถ้าคุณนิ่งคุณเงียบนะคะมีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือว่าทำสมาธิคุณจะมองเห็นตัวคุณได้เยอะมากขึ้นฉะนั้นแล้วอาจจะมีเรื่องราวของการนิ่งเงียบนะคะเพื่อให้เห็นตัวตนของตัวเองให้มากขึ้นนะคะคุณกรกฎคุณก็เลยมีสติเหมือนมีจิตที่แบบเข้มแข็งมากขึ้นนะคะรู้เรื่องราวของ อะไรตัวมีอะไรมากขึ้นว่าฉันจะเดินทางยังไงฉันจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงอะไรเงี้ยเนาะทีนี้ส่วน คนรักของคุณกรกฎเนาะเป็นอารมณ์ที่แบบมันเจ็บอะมันจบมาละจบละมันได้มีการจบละนะคะไอ้ The Death ไม่ใช่ว่าจะเห็น Death แล้วก็คือกลัวนะ The Death มันคือไพ่แห่งความตายก็จริงแต่ว่าตายแล้วเกิดใหม่นะคะก็คือจบแล้วเริ่มต้นใหม่ได้นะคะในเรื่องราวของการจบนั้นก็เกิดขึ้นเป็นเริ่มต้นใหม่ได้นะคะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะในคนรักของคุณกรกฎ ในคู่ประเด็นของคุณนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ มีทั้งเริ่มต้นเรื่องของการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอะไรบุกเบิกอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะมี ความรัก ถ้าไม่ใช่ความรักแบบชู้สาวก็อาจจะเป็นความรักที่แบบเข้าไปอยู่ในครอบครัวนะคะ พยายามทำให้มากครอบครัวมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการทำอะไรเพื่อตัวเองให้มันดีมากขึ้นอะไรเงี้ยเผื่อจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักอย่างอาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานที่แบบดูแล้วมันมั่นคงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีผลของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในการเริ่มต้น อยากที่จะเก็บเงินอยากที่จะสร้างให้มันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของเขาเขาบอกว่าเรื่องราวของความรักมันเจ็บมันได้จบแล้วมันได้จากกันมาแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกว่า มันเป็นความรักที่ไม่ปลอดภัยอ่ะมันมีความ ลังเลสงสัยเกิดขึ้นอยู่ในนั้น มันเป็นอะไรที่บอกกันไม่หมด อาจจะเป็นคุณกรกฎบอกเขาไม่หมดก็ได้นะคะ พอเขารู้อีกทีคุณกรกฎก็แบบเฮ้ยไปไม่เป็นเลยแบบแอบไม่ได้บอกเขาอะไรเงี้ย ก็พอเขาไปแบบก็ทำอะไรไม่ได้ไงก็จุกนอนเจ็บ หรือ คนรักของคุณกรกฎไม่บอกคุณกรกฎ คุณกรกฎรู้อีกทีแบบเจ็บมาก ฉะนั้นแล้วมันอาจจะเป็นของคุณระหว่างคุณสองคนนะใครล่ะเป็นคนที่มีความลับนะคะ ที่มันไปแอบกันอยู่แล้วมาจับได้อีกทีว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้แล้วแบบนิ่งกันไปเลยอะแล้วก็เดินจากกันไปอะไรเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็เรื่องราวของอดีตของคุณอะ มันมีการ หวง ห่วง เก็บและกอดเรื่องราวของทั้งการเงินนะคะ อาจจะเป็นความ เขาเรียกว่าเรื่องเงินอะมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ว่าอาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องราวของการเงินก็ได้นะคะ การใช้จ่ายอะไรที่แบบว่าไม่ได้บอกกล่าวกัน หรือว่าเอาเงินไปทำอะไรที่ไม่ได้บอกกล่าวกันนะคะ มารู้อีกทีเหมือนแบบเจ็บอะเฮ้ยเธอทำอะไรทำไมไม่บอกฉันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อีกคนรู้อะแต่มันก็นิ่งอะพูดอะไรไม่ได้รู้ทั้งรู้แหละว่ามันเป็นอะไรยังไง ถ้าหากว่าฉันไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกไปแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งที่เขารู้อะ มันจะเป็นยังไงฉันก็รู้อยู่นะว่าถ้าหากว่าเขารู้มาแล้วมันต้องมีเรื่องราวแน่รู้ แต่ก็ ไม่ลุกขึ้นมาแก้ไขไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยแบบ นิ่งๆอ่ะเหมือนอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือฉันอาจจะไม่ได้บอกฉันอาจจะแอบเก็บหรืออาจจะแอบทำอะไรสักอย่างที่ไม่ได้บอกคนรักของเราอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ มันมีการเดินจากกันมาในเรื่องราวของ ความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันนะคะ ที่มันเคยทำอะไรทุกอย่างด้วยกัน หรืออาจจะเคยรู้สึกดีๆให้กัน เคยคบเคยอะไรกันเนี้ย พอมารู้จับได้อีกทีว่าอีกคนนึงแบบไม่ได้บอกหมด อาจจะมีการ แอบทำอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็อาจจะแอบมีความลับ ความรักที่มากนอกเหนือจาก เรื่องของคุณกับคุณกรกฎกับคนรักนะคะ อาจจะมีความรักที่มากกว่าคุณสองคนก็ได้นะคะ ที่อาจจะแอบเก็บแอบกอดไว้โดยที่ไม่ได้บอกให้คุณรู้ในเรื่องราวนั้น ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็เป็นเรื่องของความรักมีอยู่2กรณีเท่านั้นนะ อาจจะเป็นคนความรักที่มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ อาจจะเป็นส่วนนั้นนะคะ แล้วก็ คุณ คุณทั้งสองนะคะ คนหนึ่งเป็นอารมณ์ที่แบบ นิ่งเงียบนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์ดูเขาเรียกว่าคิดไตร่ตรองนะคะ ในเรื่องราวของ ว่าเราจะ ทำยังไงให้มัน มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องทำให้มันได้ แล้วก็ มีอาจจะทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่า ฉันต้อง มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความกระฉับกระเฉง มีความสามารถที่จะทำและที่จะแก้ไขอะไรแต่มีอะไรได้นะคะ เป็นคนที่แบบมีความเป็นแม่ มีความเป็นภรรยาที่ดี มีความเป็นคนในครอบครัวที่ดีมาก แต่ด้วยความที่ว่าเขาเจอเขาเจ็บเขาจุกนะ เขาอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบนี่แน่นิ่ง แล้วก็ใช้สติไหวพริบในอารมณ์ของเขานะคะ ส่วนอีกคนก็เป็นอารมณ์ที่แบบ ฉันรู้ฉันมันทำอะไรไม่ได้ฉันรู้ทุกอย่างแหละว่ามันจะต้องเป็นเรื่องแบบเนี้ยแต่ฉันทำอะไรไม่ได้ไงฉันก็ได้แต่นิ่งเงียบแล้วก็ดูสถานการณ์บางครั้งมันรู้แหละแต่มันทำอะไรไม่ได้มันก็ปิดหูปิดตา จะเอายังไงดีว่าจะเลือกทางไหนดีจะทำยังไงอะไรเงี้ยมันปิดหูปิดตาไม่รู้ไม่ชี้แล้วอ่ะ ช่างมันเถอะอะไรประมาณเนี้ยคือปล่อยไปอะไรจะเกิดก็เกิดว่าอะไรประมาณนั้นนะคะในเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมานะทีนี้เรามาขอดูหน่อยว่าถ้าคนรักของคุณกรกฎ หมออาจจะอ่านไพ่เร็วนะแล้วเป็นคนที่พูดเร็วมากฉะนั้นใครฟังไม่ทันบอกหมอนะหมอจะพยายามพูดช้าๆแต่มันติดเป็นนิสัยไงเป็นคนพูดเร็วบางทีมันก็จะแบบก็จะเร็วๆหน่อยนะคะถ้าใครฟังไม่ทันก็บอกหมอได้นะเดี๋ยวหมอจะช้าๆลงให้นะโอเคมาถ้าหากว่าคนรักของคุณกรกฎบอกคุณได้คนรักคุณจะบอกว่าอะไรขอดูหน่อยนะคะ5ใบจ้า ขอดูหน่อยนะคะ คนรักของคุณบอกได้จะบอกว่า Queen of Swords ราชินีดาบมาเลย Queen of Cup ไอ้เยอะมาทั้งสองเลย8ดาบนะคะ คนหนึ่ง8ดาบคนหนึ่ง9ดาบคนหนึ่ง10ดาบคนหนึ่ง8ดาบเอา4เอา4 5ถ้วย และ The Devil ขึ้นมานะคะ Devil นี่เป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วแบบต้องตื่นเต้นและตกใจกับเขานะคะเพราะเขาเป็นไพ่เวรกรรมเวรกรรมนะคะเป็นไพ่ที่ติดบ่วงติดห่วงแห่งความรักนะคะเป็นไพ่ที่มีความ เสน่หาอยู่ในตัวของเขาเองนะคะเห็น The Devil ขึ้นทีไรก็จะตื่นเต้นนะโอเคถ้าคนรักของคุณกรกฎบอกคุณได้นะคะคนรักจะบอกว่า คุณกรกฎมีกำแพง นะคะตั้งกำแพงไว้อย่างเหนียวแน่นเลยนะคะจะเข้าก็เข้ายากนะพอจะหันไปหาคุณกรกฎเล่นตั้งกำแพงไว้แล้วนะคะได้แต่คิดถึงคนรักของคุณได้แต่คิดถึงได้แต่เฝ้าดูได้แต่เฝ้ามองในความรักนั้นนะคะทำอะไรไม่ได้เพราะคุณกรกฎตั้งกำแพงไว้สูงมากนะคะจะเข้าก็เหอมีนู่นมีนั่นมีนี่มาอะไรเงี้ยมันเข้าไม่ได้นะคะเข้าหาไม่ได้เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะคุณกรกฎอาจจะเจ็บในความรู้สึกที่เจอไง ก็เลยทำให้ คู่ของคุณกรกฎเข้าไม่ได้เลยตอนเนี้ยเหมือนกับว่าอยากจะเข้าไปคุยก็เข้าไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะคนรักของคุณก็ได้แต่มอง ดูความรักของเรานะคะว่าอะไรยังไงตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้นะคะคู่คนรักของคุณคนที่เป็นประเด็นกับคุณนะบอกว่าฉันทำอะไรไม่ได้คุณนะตั้งกำแพงไว้สูงมากนะคะเข้าไม่ได้คุยไม่ได้เลยนะคะพอจะคุยหน่อยก็ทะเลาะกันแล้ว เราก็ได้แต่นั่งมองดูความรักของเราที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรเพราะอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เสียใจในเรื่องราวของความที่มันได้ล้มมาเนี่ยมันได้เสียใจในจุดๆนั้นนะคะแล้วก็ ไม่กล้าที่จะทำอะไรนะตอนนี้นะคะจะเดินหน้าก็กลัวจะมีปัญหาจะถอยหลังก็รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะจะทำยังไงดีก็ได้แต่คือมันเป็นความกลัวไว้ก่อนอะคือยังไม่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำก็ได้มันเป็นความกลัวไว้ก่อนว่าเฮ้ยจะทำยังไงจะอะไรยังไงดีกลัวว่าถ้าทำไปแล้วมันจะผิดพลาดอีกอะไรประมาณนั้นนะคะได้แต่เสียใจนะแต่เขาบอกว่าเขาอะทิ้งกรกฎไม่ได้หรอกเพราะเขามีความติดบ่วงติดห่วง ในความรักความคิดถึงความเสน่หากับคุณกรกฎอยู่เลยนะคะแล้วก็มันผูกเวรกรรมกันอยู่ยังคิดถึงยังเฝ้ามองและยังเฝ้าติดตามคุณอยู่นะคะอย่างห่างๆนะคะอย่างเขาเรียกว่าอย่างห่วงๆแต่อยู่ห่างๆอะไรประมาณนี้ก็คือยังไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้เพราะคุณตั้งกำแพงไว้สูงมากนะเข้ายากประมาณนั้น นะคะมาทีนี้ขอดูคุณหน่อยนะว่าถ้าคุณบอกเขาได้คุณจะบอกว่าอะไรนะคะคุณกรกฎถ้าคุณบอกคนรักของคุณได้ คุณจะบอกเขาว่าอะไรนะมา5 ใบจ้า สเตนฉันเก่งฉันเก่ง King of Cup ค่ะ King of Swords 9 เหรียญ และ The Empress นะคะ ถ้าคุณกรกฎบอกคนรักได้คุณกรกฎจะบอกว่าฉันเก่งจ้ะ ฉันเก่งจ้ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะฉันเนี่ยสุดยอดนะคุณจะเข้ามาแบบไหนตั้งท่า เดี๋ยวดาบฟันเลย <laughs> นะ แต่เป็นคนที่อบอุ่นค่ะดูดีดูอบอุ่นนะคะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาอุ๊ยขออภัยค่ะชนโต๊ะแรงไปหน่อย เป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดีมากแต่พอหันมาเรื่องความรักของคุณแป๊กค่ะไปไม่เป็นให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีมากแต่ให้คำปรึกษาตัวเองไม่ได้นะคะหันมาเรื่องความรักของตัวเองแงะ <laughs> ไปไม่ได้นะคะไม่รู้จะไปยังไงนะคะเจ็บก็จุกนะแต่ก็ต้องทนนะคะคุณกรกฎเป็นคนเก่ง แล้วก็ตั้งกำแพงไว้เหมือนกันยอมรับว่าฉันก็ตั้งกำแพงไว้ค่ะ ฉันก็ ไม่ยอมอ่ะ ด้วยความที่ว่าคุณอ่ะทำกับฉันไว้เยอะอ่ะฉันก็เจ็บไหมอ่ะนะแล้วก็ เอางี้ไหมคุณกรกฎเพราะว่าคนรักคุณเขาก็บอกว่าคุณก็ทำให้เขาเจ็บเหมือนกันอ่ะมันก็เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างเจ็บอ่ะมันมีอะไรสักอย่างที่ไม่ได้บอกกันหมดอ่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างซึ่งคุณสองคนรู้กันดีนะอันนี้หมออ่านตามไพ่ นะคะแล้วก็คุณกรกฎบอกว่า คุณกรกฎเป็นคนที่แบบฉันอะ9 เหรียญนะ ฉันไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ ฉันสวยรวยเลิศเชิดหญิงในแบบของฉันอะถ้าเป็นผู้ชายก็แบบเฮ้ยหล่อเว้ยดูดี smart เท่ดูแมนอะไม่ได้สนเว้ยอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะแล้วก็เป็นอารมณ์ที่แบบว่า คุณกรกฎเป็นคนที่มีความเป็นแม่สูงนะคะมีความ เพียบพร้อมในฐานะการเป็นแม่เป็นแม่ที่ดีเป็นแม่ของลูกที่ดีเป็นภรรยาที่ดีของสามีนะคะถ้าคุณกรกฎเป็นผู้ชายคุณกรกฎจะเป็นคนที่ดูดีนะคะมีความอบอุ่นเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ดีแต่ด้วยความคุณสองคนนะคะคุณสองคนไม่คุณสองคน คุณสองคนนะคะไม่ได้คุยกันนะคะคุยกันไม่หมด มันมีเรื่องที่คุยกันไม่หมดไงแล้วพออีกคนมาจับได้มันก็เลยมีความรู้สึกแบบ เจ็บนะคะพอเจ็บแล้วเหมือนกับคนมันเจ็บอ่ะมันก็เลยจะให้อภัยตอนนี้คือยังไม่ไหมอ่ะมันยังเจ็บอยู่อ่ะคุณเล่นฉันเยอะอ่ะฉันก็เจ็บอ่ะเป็นอารมณ์นั้นอ่ะไม่รู้ว่าคุณปิดบังอะไรกันนะ ประมาณนั้นนะคะมาขอดูหน่อยนะว่าถ้า วันนี้ไป1 ถึง 16เนี่ย1 ถึง 15เนี่ย คุณสองคนจะเป็นอารมณ์ไหนนะคะขอดูหน่อยนะอนาคต16วันเนี่ย15วันเนี่ยจะเป็นยังไงขอดูหน่อยนะ มาขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ว่าคุณสองคนจะทำยังไงต่อนะคะจะเป็นลักษณะไหน ขอดูหน่อยนะ6เหรียญค่ะ10เหรียญ เหรียญขึ้น5ไม้ด้วยแหละThe Sun 9ดาบ เขาบอกว่าในช่วง15วันเนี้ยนะคะคุณ อาจจะได้มีการ เขาเรียกว่าถ้าไม่เป็นการแบ่งปันเงินทองก็ต้องแบ่งปันเป็นการแบ่งปันเรื่องราวของความรัก อาจจะมีการแบ่งปันความรัก ให้ใคร หรือเปล่านะคะแล้วก็ อยากจะเติมเต็มความรักนั้นให้มันเต็มอ่ะแบบ10เหรียญอ่ะอยากจะทำให้มันเต็มอ่ะอยากที่จะ มอบสิ่งดีๆให้อยากจะเอาความรักนี้ไปให้หรืออาจจะเอาเงินทองนี้ไปให้เธอก็ได้มันก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ คุยกันดีๆนะมีเกณฑ์จะทะเลาะกันนะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะการเข้าไปคุยกันต้องดูว่าจะเข้าไปลักษณะไหนเพราะว่าอีกคนก็ตั้งกำแพงไว้สูงเหลือเกินนะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าคุณไปคุยเรื่องการ เอาเงินให้กันก็ต้องอาจจะเป็นการแบ่งผลประโยชน์อะไรกันนะอาจจะมีการเอาผลประโยชน์ให้กันแบ่งกัน หรือเป็นการให้อะไรกันอะไรเกิดขึ้นนะคะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นแล้วคุณระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะเพราะว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมพอสมควรนะคะการที่เราคุยกันถ้าหากว่าให้ระวังกันแล้วกันคุยกันนะคะให้ระวังให้ดีจะมีทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงอีกคนนึงเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะในหน้าที่การงานเขาก็ช่างให้คุยกันดีๆนะคะอาจจะมี เรื่องราวทำให้ปวดหัวนะคะอาจจะเครียดอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยคือดึกๆมาลุกขึ้นมาพิเคราะห์พิจารณาอะไรอะมันเป็นอะไรอะไรอย่างงี้แล้วหรออะไรเงี้ยเหมือนประมาณนั้นนะอาจจะเครียดขึ้นมาอีกนะคะฉะนั้นแล้วจะคุยกันเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์อะไรกันก็คุยกันดีๆนะอย่าคุยกันแบบ อารมณ์แรงนะคะอย่าแบบถึงขนาดต้องทะเลาะเบาะแว้งกันนะมันไม่ดีเพราะมันจะทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะไม่ราบรื่นนะคะเข้าหากันทีไรทะเลาะกันทุกทีเลยคู่เนี้ย เหมือนกับเข้าไปคุยกันกำลังจะคุยกันอะมันมากับการทะเลาะกันก่อนอะ ฉะนั้นแล้วจะคุยดีก็ยังไม่ได้ดีเลยมันจะทะเลาะกันซะงั้นนะคะฉะนั้นแล้วขอให้คุณค่อยๆคุยกันนะเพราะว่าดูแล้วคุณคู่ของคุณจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะไปหน่อยนะคะมันอาจจะมีการแบ่งผลประโยชน์หรือผลประโยชน์อะไรไม่เท่าเทียมกันหรือการอาจจะมีการบอกกล่าวเรื่องเงินกันไม่หมดนะคะอาจจะมีเรื่องราวของความรักที่มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะฉะนั้นแล้วค่อยๆคุยกันเนาะ ใช้อารมณ์กันให้น้อยๆนะคะแล้วใช้สติความพินิจพิเคราะห์ให้มันมากขึ้นนะคะน่าจะคุยกันรู้เรื่องเนาะโอเค1ถึง16นะคะ1ถึง15กันยายนนะฉันชอบลง16ทุกทีเลย1ถึง15กันยายนนะคะของคุณกรกฎประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวนำทางนะคะคร่าวๆนะคะ บางคนก็อาจจะตรงบางคนก็อาจจะไม่ตรงนะคะเป็นธรรมดาเราเปิดไพ่โดยรวมนะคะแล้วก็ไพ่เป็น vice versa ค่ะสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะคะอย่ามาบอกนะว่า คนไหนจะเป็นอะไรเงี้ยคุณต้องไปแยกกันดูฟังแล้วเอาไปแยกกันดูถ้ามันไม่ใช่คุณแสดงว่าคุณเป็นคนนั้นก็แยกกันสลับกันเอานะคะแต่ถ้าใครอยากที่จะ รู้ดวงส่วนตัวที่มันชัวร์ของคุณนะคะให้คุณทักไลน์มาดูกับหมอได้นะคะที่เบอร์ 0884531019 ค่ะถ้าใครทักแล้วมันไม่ติดให้โทรมาหาหมอก็ได้นะคะเดี๋ยวหมอ save เบอร์ไว้มันก็ลงแล้วมันก็จะ add ไลน์กันอัตโนมัตินะแล้วก็ สอบถามรายละเอียดคิวดูดวงได้ค่ะหมอเปิดดูตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะเปิดดูทุกวันยกเว้นวันพระค่ะแล้วก็จะเคลียร์คิวทุกวันไม่ให้มีคิวค้างนะคะใครด่วนๆอยากดูแบบด่วนๆเข้ามาได้ค่ะรับรองได้ดูแน่นอนนะคะ แล้วก็ ค่าครูค่ะ299 บาทสำหรับยุคโควิดเราไม่เอาแพงค่ะสงสารกันนะคะเพราะว่าหาเงินก็ยากยากอยู่แล้วนะคะเจออะไรตรงนี้อะไรแล้วใครบางครั้งแบบอยากดูอยากรู้ดวงของตัวเองเงี้ยนะคะถ้ามันแพงมากบางทีก็ไม่อยากจะนะเสียตังอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราก็ค่าครู299นี่เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญกันนะคะฉะนั้นแล้วเป็นการทำบุญให้กับ ดวงจิตที่เรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะแล้วก็ทำบุญให้กับครูบาอาจารย์นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความรักที่ดีๆนะคะมีความสุข ผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องราวของความรักนะคะแต่ถ้าใครมีประเด็นเรื่องความรักนะคะในเรื่องราวของความรักมันไม่สมหวังอยากให้ชีวิตความรักสมหวังนะคะแอดไลน์มาหาหมอค่ะหมอมีวิธีช่วยนะโอเคไหมคะและยังไงเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เนาะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีค่ะ